ราคาทองคำแท่งเริ่มกลับมาน่าสนใจอีกแล้วฮะ เย็นวันนี้นะครับ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เพราะว่าเย็นวันนี้นะราคาทองคำเนี่ยในประเทศไทยกลับขึ้นมาแตะระดับ ห้าหมื่นสองพัน อีกครั้งหนึ่งฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะ ราคาทองคำต่างประเทศเนี่ยก็ยังพุ่งขึ้นอีกด้วยฮะ เดี๋ยวเบิร์ตไถ่ทองจะมาค่อยๆเล่าให้ฟังในแต่ละอย่างกันเลยนะฮะ โดยตอนแรกนะวันนี้นะครับ ช่วงเวลาเย็นปิดตลาดของประเทศไทยเนี่ย ราคาทองคำไทยวันนี้ปรับขึ้นลงทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะ โดยที่ราคาตอนปิดตลาดที่ตอนราคาสุดท้ายเนี่ยประมาณ สี่โมงครึ่งราคาทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นสองพัน แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทฮะ ถ้าว่าสังเกตก็คือว่าช่วงที่ผ่านมานะ ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเบิร์ตไถ่ทองเริ่มบอกไปแล้วว่าราคาทองเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนนะครับจนถึงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกระดึบขึ้นเนี่ยบ่อยมากเลยนะฮะเผลอแป๊บเดียวเนี่ยขึ้นมาพันกว่าบาทนะฮะเออไม่น้อยเลยนะอืมเผลอแป๊บเดียวเนี่ยราคาทองอยู่ดีเนี่ยกลับคืนมาเนี่ยใกล้กลับขึ้นไปสู่ระดับสูงสุดอีกแล้วนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยราคาทองคำสามารถที่จะยืนเหนือระดับ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ได้ครับแต่หลายคนคงสงสัยว่าเอ๊ะเบิร์ตไหทองบอกว่าตอนนี้ราคาทองพุ่งสูงเกือบเท่าครั้งที่แล้วที่ราคาทองเนี่ยขึ้นมาสูงมากๆเลยแต่ทำไมตอนนี้ราคาทองยังเพิ่ง ห้าหมื่นสองพัน เพราะว่าครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยราคาทองเนี่ยขึ้นไปเกือบแตะ ห้าหมื่นห้าพัน เลยใช่ไหมฮะสาเหตุก็เป็นเพราะว่าค่าเงินบาทนั่นเองนะฮะ ราคาทองครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ยเกือบจะเท่าเดิมแล้วแต่ว่าค่าเงินบาทของเราตอนนี้เนี่ยดันแข็งขึ้นนะแข็งขึ้นเยอะนะครับค่าเงินสหรัฐดอลลาร์เนี่ยเขาอ่อนลงนั่นเองก็เลยทำให้แม้ราคาทองที่เป็น spot gold เมืองนอกเนี่ยราคาค่อนมาขึ้นมาค่อนข้างสูงนะแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยยังอยู่ที่ระดับ ห้าหมื่นสองพัน บาทอยู่นะฮะยังไงก็แล้วแต่นะระดับ ห้าหมื่นสองพัน เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วการที่ตอนนี้เริ่มกลับมาแตะระดับนี้แล้วอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเริ่มน่าสนใจว่าทิศทางราคาทองคำเนี่ยกำลังจะเป็นยังไงกันบ้างฮะสาเหตุเนี่ยที่ทำให้ราคาทองคำขึ้นมาก็เป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งอเมริกาเนี่ยเขากำลังจะเปิดการเจรจากับฝั่งเยอรมันฮะตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจกันมากเลยว่าผลการเจรจาจะออกมาเป็นยังไงครับแต่ในระหว่างนั้นฮะแทนที่เขาจะเอาเงินไปอยู่ในฝั่งตลาดทุนใช่ไหมฮะเขาก็เลยโยกเงินเข้ามาใส่ทรัพย์สินปลอดภัยก่อนนะฮะเพราะไม่รู้ว่าราคาทองคำเนี่ยจะตอบไม่ให้ผลการเจรจาเนี่ยจะตอบตอบสนองราคาไปทางบวกหรือทางลบกันแน่เนาะทางของทางฝั่งตลาดทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขาเอาความแน่นอนก่อนก็เลยเงินก็เลยไหลเข้ามาที่ทองคำนั่นเองนะก็เลยทำให้ตัว spot gold เนี่ยดีดขึ้นมา ยี่สิบหก ดอลลาร์นะครับจากแรงซื้อ safe haven ไม่ใช่แค่การเจรจาระหว่างอเมริกากับเยอรมันอย่างเดียวนะแต่ว่าตัวเลขของสหรัฐด้วยที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามคาดสักเท่าไหร่นะฮะนอกจากนั้นแล้วนะตอนนี้เนี่ย ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็อ่อนด้วยนะนะเพราะนักลงทุนเนี่ยคิดว่าเฟดเนี่ยอาจจะคงดอกเบี้ยนี้ไว้สักพักหนึ่งนะทำให้แม้ว่าเงินบาทแข็งนะตอนนี้บาทแข็งอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดสี่แปด ดอลลาร์เนี่ยแต่ว่ามันมีแรงบวกจากทองมากพอฮะก็เลยทำให้ราคาทองไทยเนี่ยนะพุ่งขึ้นอยู่ที่เหนือระดับ ห้าหมื่นสองพัน บาทได้นะเพราะฉะนั้นนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็ต้องมาดูกันว่าตัวราคาทองจะเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะแนวรับของตัวราคาทองคำแท่งอยู่ที่ ห้าหมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ฮะ ตัวราคาแนวต้านอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย ฮะ โดยสิ่งที่เราจะต้องลุ้นก็คือเราต้องลุ้นให้ตัว Spot Gold เนี่ยสามารถที่จะยืนเหนือระดับ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนให้ได้นะฮะ ถามว่าเรามาดู real time ตอนนี้นะครับ ราคาทองคำจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนนะ ก็เรียกว่ายืนเหนือขึ้นมาในระดับ สามพันสี่ร้อย นะ นี่เรากำลังอยู่ในจุดที่เกือบที่จะสูงสุดเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าไอตอนที่สูงมากๆช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือโอ้โหเนี่ยขึ้นขึ้นก็ขึ้นไปแหมมันก็ขึ้นไปมันก็เหนือนี่ไม่เยอะแล้วอ่ะเหนือนี่ไม่เยอะแล้วก็แปลว่าตอนนี้เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างสูงสูงมากๆเลยนะฮะเพียงแต่ว่ามันดูมันยังไม่สูงอย่างอย่างราคาไทยเนี่ยไม่ใช่อะไรฮะค่าเงินบาทเนี่ยมันแข็งมันแข็งกว่ารอบก่อนนะโดยตอนนี้ real time ค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันว่าผลการเจรจาเขาจะเป็นยังไง และจะส่งผลต่อราคาทองยังไงนะฮะ ถ้าหากว่าใครชอบราคาทองคำต้องติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองเอาไว้ฮะ รับรองว่ามีการอัปเดตเรื่องทองคำเนี่ยจะเอามาบอกก่อนใครแน่นอนเลยนะฮะ ก็ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่รู้จะไม่รู้จะคุยอะไรเรื่องราคาทองคำอย่างน้อยส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจในช่องแชทให้ก็ยังดีนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าหากว่าใครมีตั๋วจำนำนะฮะ อยากจะมาขายกับเบิร์ดไถ่ทองเอามาขายได้เลยตอนนี้เริ่มได้ราคาดีแล้ว โอ้โห ตอนนี้นี่โอ้ไม่มีเวลามาทำคลิปเลยเพราะมีลูกค้าส่งแต่ตั๋วจำนำมาให้นะฮะ โอ้โห บางคนนี่ส่งมาเก็บไว้หลายๆตั๋วอย่างเงี้ยเพียบเลย ราคาทองสูงเนี่ยเขาเอามาขายเนี่ยคุ้มแล้วนะ ทักแชทมาได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ